กากหมูหอมๆหอมๆจ้ะ คนคุเล่คุเล่หอมขนาดเลย กากหมูใหม่ๆ คนโดนๆมันจั่งเข้าน้ำเข้าเนื้อจ้ะ เครื่องแน่นๆ คลุกเคล้าฮ้อนๆแซ่บหลาย กากหมูหลายๆ เครื่องหลายๆ ซิมมันก่อนเด้อแซ่บบ่ แซ่บ เบิ่งพี่น้องพู้นล่ะ ยายทุบมุนๆจักหน่อยจ้ะมันจั่งอั่น คลุกเข้าแซ่บ แต่ว่าก็มีรส สัมผัส กรุบๆกรอบๆปนมาหลายเติบอยู่จ้ะก้อนใหญ่ๆ แต่ก่อนยายเฮ็ดขายเด้นี่ เดี๋ยวนี้ยายบ่ได้เฮ็ดขายยายเฮ็ด เป็นของฝากจ้ะ ของฝากจากใจยาย หลานสาวมักกิน หลานสาวสองคน มักกิน นี่ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยายก็สิแพ็คใส่ซอง แล้วก็ส่ง โอ้แซ่บ ฟังเสียงกรอบ คนโดนๆนี่ก็เทิงมักคนนำจ้ะแล้วก็ ยายคนให้มันเข้ากันจ้ะ ต้องคนดุๆคนโดนๆมันจั่งเข้าเนื้อเข้า หนังหมูจั่งซี้แหมจ้ะแคบหมูเนี่ย แคบหมูใหม่ๆเหลืองอุ้ยหุยพี่น้องเอ้ยหอมแรง พู้นน่ะ ผู้บ่มักหวานก็พอดีแซ่บ ยายเติมน้ำตาลเพิ่มจักหน่อยจ้ะ บ่นัวน้ำตาลปานใด อยากออกเค็มจักหน่อย ตัดน้ำตาล แซ่บแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย หุงข้าว กินกับไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มโอ้ยแซ่บหลาย พู้นน่ะ เหลืองอุ้ยหุยมาหม้องแจ้งๆบัดนี้ เรียบร้อยกากหมูคั่วพริกเกลือยาย พริกกับเกลือกากหมูพริกกับเกลือ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า